เจ็บมาเยอะ ฮาน่าโวยเจอมิจฉาชีพหลอกขายของแต่ไม่ส่ง จ่อประจานแน่ งานนี้ทำเอาแม่เดือดมากมากถึงขั้นออกมาโพสต์ประจานสำหรับสาวฮาน่าหลังโดนมิจฉาชีพหลอกขายของทางออนไลน์ แต่กลับไม่ส่งของ ซึ่งงานนี้เจ้าตัวโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า ใครเคยสั่งของใน IG หวังช่วยแม่ค้าพ่อค้า ในยามวิกฤตแบบนี้แล้วไม่ได้ของบ้าง อยากสั่งบริจาค อยากสั่งแจกแล้วเสียเงินฟรีไม่ได้ของรวมเดือน ตามไปเงียบตามไปบอกจะส่ง ติดนู่นติดนี่ เขียนบอกหน่อยค่ะ เจอมิจฉาชีพในคราบแม่ค้าหลายร้านมาก ช่วงนี้ไม่กล้าสั่งอะไรจนร้านที่เขาขายจริงส่งจริง มีผลกระทบไปด้วย เพราะไม่รู้ว่าร้านไหนปลอมร้านไหนจริงกันไปหมดแล้ว จะเริ่มประจานแล้วนะจ๊ะ ใครยังไม่ส่งอะไรส่งด่วน ถ้าไม่ส่งจะเริ่มประจานพรุ่งนี้ ว่ามีร้านไหนบ้าง รอมาเป็นเดือนและเก็บข้อมูลไว้หมด ช่วงนี้แม่ของดสั่งอะไร เข้าใจแม่นะ ขอตามเคลียร์มิจฉาชีพพวกนี้ก่อนค่ะ สั่งไปเยอะเจ็บมาแยะ กลัวค่ะ ตอนนี้รับแต่มีแบบเก็บปลายทางของเท่านั้น ซึ่งงานนี้พอแฟนคลับเข้ามาเห็น ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ให้สาวฮาน่าดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไปเลยจ้า